สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มาส่งเครื่องหยอดข้าวนะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับ ส่งทั้งหมด 4 เครื่องพร้อมกันนะครับ รถไถนั่งขับ รถไถนาเดินตามนะครับ นี่ครับ หลายจังหวัดครับ มีจังหวัดบุรีรัมย์ครับ แล้วก็มีสุรินทร์โคราชนะครับ แล้วก็ศรีสะเกษครับ ครับผมล้อเหล็กก็ใช่นะครับล้อเหล็กยกล่องอ้อยครับ ตัวนี้ชัยภูมินะครับล้อเหล็กยกล่องอ้อยนี่ครับ จัดส่งไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับนี่ครับ 4 แถวจานคู่ 6 แถว จานคู่ เดินตามนะครับ 2 ตัวนี้ครับ แล้วก็รถไถนั่งขับนะครับ ขากระทู้ครับ แล้วก็รุ่นจานครับ จานคู่ นั่งขับเหมือนกันนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่ 21 แรงจนถึง 60 แรงนะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรศัพท์ 062-7545665 0811206955 ครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ